ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เนาะค่ะหลงปีหลงเดือน เขียนวันที่ซ้ำเด็กน้อยนักเรียนก็ยังหลงมืออยู่พี่น้อง ค่ะ พ้อกันมื้อนี้เนาะค่ะ ตรงกับวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับการตามหาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องเข้ามาแล้วซอยแอดกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นในเด้อค่ะ อ่าที่ผ่านมาก็ย้อนพี่ย้อนน้องซอยแอดเนาะค่ะ จังหอดมื้อนี้ เส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลกะหวังเพิ่งพี่เพิ่งน้องคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับรัฐบาลไทยมื้อวานนี้ บ่ทำให้ผิดหวังพี่น้องห้าศูนย์ตรงๆชนสองสูตรโอ้ยขนคิงลูกนางอยู่น้ำปูค่ะ เน้นห้าศูนย์มาห้าศูนย์เนาะค่ะตามกันต่อพี่น้อง แนวทางกับมีเขามีหลุดบ่แม่นว่างวด เมื่อวานนี้เขางวดหน้าจะเข้าอีกกะเฮาบ่รู้จักคนเนาะค่ะ แอดก็เว้าไปตามสูตรคำนวณมาเนาะ สำหรับลาวพัฒนาวันนี้หลักสิบล่างของเรายังเดินต่อ อ่าสิบก็งวดแล้วเนาะค่ะสิบก็งวดแล้วยังเดินดีเดินต่อ สู่กันต่อไปพี่น้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาก็เบิ่งที่ดวงของเฮานำเนาะค่ะ อ่าดวงเฮาอ่าดวงมันมีขาขึ้นขาลงคือกันล่ะล่ะค่ะพี่น้องเหรียญยังมีสองด้านเนาะค่ะ อิหยังก็สร้างค่ะพี่น้อง อ่ามีบวกมีลบนำกันทั้งนั้นเนาะค่ะมีบวกมีลบ แอดก็เฮ็ดไปตามสูตรเว้าไปตามสูตรแอดบ่เคยการันฟันธงว่า ต้องมาแน่นอนมาล้านเปอร์เซ็นต์อีหยังจังซี่เฮาบ่เคยว่า ให้เป็นว่าอ่าให้ไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น อ่าให้ใส่วิจารณญาณหลายๆเด้อพี่น้องเนาะค่ะ ให้ใส่วิจารณญาณหลายๆ ตัวเลขแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดอยู่แล้วเนาะค่ะ กะ หลายท่านบอกว่าไม่แน่จริงนี่หว่าเนาะบ่แน่เด้อค่ะพี่น้องบ่เคยว่าเจ้าของแน่จักเที่ยเนาะค่ะเฮาเฮ็ดไปตามสูตร แอดจะให้สติพี่น้องตลอดแล้วก็เตือนสติเจ้าของตลอดว่าแอดเป็นผู้เฮ็ดแนวทางนี่เฮ็ดยากส่ำใดก็บ่ทอพี่น้องผู้เดินไปข้างหน้าเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นทุกแนวทางที่เอาลงอาจจะผ่านการคัดเน้นแล้วคัดแล้วคัดอีก ถ้ามันมาแอดก็ดีใจนำถ้ามันหลุดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องหลายๆเนาะค่ะ แอดบ่มีเจตนาจะเฮ็ดให้พี่น้องอ่า อ่าเสียการทรงโตเนาะพี่น้องเนาะเว้าเว้าชัดเจนก็ว่าได้เนาะค่ะ เว้าชัดแจ้งอ่า เอ ไอ เพิ่นเก่งเนาะพี่น้อง เอ ไอ เพิ่นเก่ง เฮาบ่มีเจตนาจะหลอกลวงพี่น้องนะคะแอดพยายามบอกตลอดบอกเกือบทุกคลิปบ่ว่าจะเป็นแนวทางลาวพัฒนาสามนอยมัดรวมหรือว่ารัฐบาลไทย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกับการเอาไปใส่แอดจะเว้าตลอดเลยเนาะค่ะ ไปสู่คำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ อ่าแอดลงทุกคลิป เตือนทุกคลิปเว้าทุกคลิปพี่น้องนะคะ ส่วนอ่าขั้นตอนการต่อไปขึ้นยูทีพีกับน้องแล้วเนาะค่ะว่า จะนำไปใส่แบบใดหรือจะบ่ใส่เลย มักกะจัดคัดกะพานเท่านั้นเนาะค่ะ ก่อนอื่นไปเบิ่งสามน้อยมือนี้ก่อนก่อนจะเข้าสู่แนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ สามน้อยมือนี้เลขติดบนล่างเราวางไว้ที่ห้าหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ ของแอดว่างไว้ห้าหนึ่งเจ็ดวิ่งรูดสี่กับหกเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง อันจะขยายให้มันเต็มหนามันก็บ่เห็นเนาะค่ะ เนื่องจากว่าอุปกรณ์เฮากะซ้ำนี่เนาะค่ะ อ่าเลขติดบนล่างมาได้สามรอบสามน้อยห้าหนึ่งเจ็ดต้องมีให้เห็น วิ่งรูดสี่กับหก สี่เจ็ดสี่ศูนย์หกเจ็ดหกศูนย์สามตัวหางเดียวคือเก้าสี่หก ตัดเลนเก้าสี่เก้าหกสี่หกจังสี่ใดนะคะ ถ้าเข้าถ้าอยู่ในสามตัวตัดนี่เฮาจะถือว่าเข้าเพราะว่าเราวางไว้แค่หางเดียวเท่านั้นนะคะ ไปเบิ้งของน้องต้ารัฐบาลไทยน้องต้ากับเข่าหาศูนย์เลยเด้อค่ะพี่น้อง ห้าศูนย์ตรงๆเนาะค่ะ อ่าพอดีมันชนกันกับสูตรของแอดเนาะชนกันที่ห้าศูนย์เม็ดเดียว อ่าดีอยู่ค่ะมันเข่าให้อ่าเว้านี่โอ้ยบางท่านทักมาบอกขี้คุย <laughs> บ่เคยคุยเฮ็กเทียพี่น้องเฮาเว้าตาม ทุกอย่างไม่มีแก้ไขบ่มีการอีหยังทั้งสิ้นพี่น้องที่ติดตามแอดจะรู้จักแอดดีเนาะค่ะ เข้าคือเข้าหลุดคือหลุด อ่าเฮาจะเอาส่วนที่เฮาหลุดก็คือเฮาอ่อนเฮาจะไปแก้ไขไปพัฒนาจุดนั้นขึ้น ถ้าเดินก็ถือว่าดวงห้าสิบสูตรห้าสิบแอดบ่เคยยกเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องนะคะ อ่าบางท่านก็ทักเข้ามาให้กำลังใจว่าแอดลาวพัฒนาแอดเข้ามากก็หลุด กะมีทั้งเขาทั้งหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเข้ากันไป บ่มีสูตรใดที่จะบ่หลุดบ่มีสูตรใดที่จะเดินอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแอดหูคักวันนั้นแอดก็กางมุงซื้อเท่านั้นล่ะพี่น้องเนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่งเฮาก็บ่รู้แนวทางของเฮาว่ามันจะมาตัวใดอ่ะสำหรับแนวทางที่แอดคิดแอดคำนวณขึ้นมาเนี่ยซื้อไม่ได้ จับบ่ได้ สู้บ่ได้เลยผู้เฮ็ดเนาะค่ะ แอดก็เลยอยากเอามาแบ่งปันพี่น้องนะคะในเมื่อเจ้าของอ่าบ่ได้ประโยชน์จากตรงนี้แล้ว อ่ามาแบ่งปันให้พี่น้องผู้มักผู้ชอบผู้บ่มักก็ผ่านเท่านั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ น้องต้าวันนี้วางเด่นที่ห้ากับเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด สามตัวหางเดียวคือสี่ห้าเจ็ดตัดเล่นได้ที่สี่เจ็ดด้วยค่ะ อ่าเบ้าแน่กะ กดไลค์ย้อนนะพี่น้องเนาะค่ะ เริ่มจะมีอาการมาแล้วแต่ก็ดีขึ้นกว่าแต่กี้อยู่ขอบคุณพี่น้องผู้ที่คอมเมนต์บอกยาเด้อค่ะทางใต้นี่ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะแคปเอาสามน้อยเนาะค่ะ สามน้อยมัดรวมไปสู่ลาวพัฒนาค่ะพี่น้อง ไปดูลาวพัฒนางวดที่แล้วของใครเข้าบ้างเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนสารคามวางเด่นที่แปดกับหก ผลออกที่ สี่หกสี่เจ็ดเนาะค่ะ สี่หกสี่เจ็ดมีหลายท่านว่าแอดลงแนวทางหลักสิบ บ่ถืกเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะเข้าไปเบิ่งเพิ่งจะนึกได้นะคะ อาเซียนสารคามวางแปดกับหกก็มาที่เลขหก มีแต่สี่หกเนาะค่ะมีแต่สี่หกของเพิ่นเป็นหกสาม สามหก ของน้องต้าก็คือศูนย์กับห้าไม่มีไม่มาไม่เกิดเนาะค่ะ ไปเบิ่งของแอดเนาะค่ะเลขติดบนล่างวางไว้ห้าหกเจ็ด ผลออกที่สี่หกสี่เจ็ดเนาะค่ะงวดที่แล้ว แอดว่างไว้ห้าหกเจ็ดมาที่เลขหก เลขเจ็ด เอฟ ซี ส่งให้มาที่เลขหกเลขเจ็ด วิ่งรูดเจ็ดกับห้ามาที่เลขเจ็ด ชนกัน สามสูตรนี่ชนกันเลยที่เลขเจ็ด มาเจ็ดบนเนาะค่ะเลขหก ชนกันอีกมาที่หกล่าง ของเฮามีแต่หาหก นะคะ ห้าหก เสียดายเนาะพี่น้อง ห้าหกกับห้าเจ็ด ออกสี่หกกับสี่เจ็ดพี่น้องอันนี้คือยอมรับเลยว่าดวงเฮาบ่มีเนาะค่ะ อ่าหลักหน่วยเฮาก็ได้เนาะค่ะหลักหน่วยเราก็ได้อยู่เนาะ ตัวเน้นของเฮาหาเจ็ดกับหาหกออกสี่หกสี่เจ็ดนะคะ บ่เป็นหยังเอาใหม่เนาะค่ะพี่น้องพี่น้องเบิ่งตรงนี้นะคะ ถ้าเด่นชนกันตรงนี้บ่ค่อยหลุดนะคะบ่แม่นว่าบ่เคยหลุดเด้ค่ะพี่น้องเคยหลุดคือกันนะคะ แต่ถ้ามันชนจังซี่มันค่อนข้างมา อ่ะคนละสูตรเด้อค่ะนี่คนละสูตร ชนกันแอดว่ามันมันจะออกหกเจ็ดเจ็ดหกคักๆเด้นี่ อ่านี่ละความบ่แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นอย่าไปให้ความเชื่อความมั่นใจขนาดนั้น นะคะ อันใดกะมันบ่จีรังนางอ่าโอ้ยเว้าไปแน่ลิ้นกับของกันเนาะค่ะ อ่าไปเบิ่งแนวทางของแอดเนาะ วันนี้ติดบนล่างวางไว้หนึ่งสองสาม จริงๆแล้วมื้อนี้มักแปดเก้าศูนย์เนาะแต่ว่าสูตรมันได้หนึ่งสองสามพี่น้อง เอฟ ซี ส่งให้หกเจ็ดเก้า วิ่งรูดสองกับสาม มันชนกันอยู่เลขสอง สองสูตร เลขสาม สองสูตร จับคู่สองแปดสองห้า สามแปดสามห้า สามตัวเก้าสามสองตัดเล่นที่เก้าสองเก้าสาม ไปดูที่ของเซียนสารคามเซียนสารคามวางเด่นที่ แปดกับห้าเนาะค่ะ แปดเก้าแปดเจ็ดห้าเก้าห้าเจ็ดสามตัวหางเดียวห้าแปดหกตัดเล่นได้ที่ห้าหกด้วยห้าหกห้าแปดด้วยเนาะค่ะ ไปดูของน้องต้า น้องต้าวางเด่นที่ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์สาม ศูนย์สอง หนึ่งแปด หนึ่งสาม หนึ่งสอง สามตัวหางเดียวคือหนึ่งศูนย์ห้า พี่น้องตัดเลนได้ที่หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ แล้วก็ศูนย์ห้าระวางไว้แค่ สามตัวแค่หางเดียว ถ้าเข้าในนี้เราจะถือว่าเข้าเนาะ หาศูนย์ก็อยู่ตรงนี้แหละรัฐบาลไทยพี่น้องนี่ตำแหน่งหาศูนย์ชนกันระวังน้องตากับแอดกิจเนาะค่ะ ชนกันที่ห้าศูนย์เม็ดเดียวรัฐบาลไทยห้าศูนย์มาเน้นๆนะคะ ไม่ต้องกลับ เอาไปแอดจะให้แคปเนาะค่ะ อ่าบ่แม่นอันแน่หรือบ่แน่อีหยังดอกค่ะพี่น้อง จังหวะมันได้นะคะ อ่าดวงมันให้จังหวะมันได้นะคะบ่ได้เก่งบ่ได้อีหยังเลยเนาะค่ะ ก็ย้อนบ่แน่ล่ะค่ะ จังสูตรเฮาจังมีเยอะเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้เพิ่นแน่เพิ่นวางหางเดียวเท่านั้นล่ะค่ะพี่น้องสองตัว เท่านั้นเป๊ะโหลดเนาะเอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบบุญขอบคุณ อ่า เอฟ ซี พี่น้องเนาะที่เขามาแล้วซอยแอดกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นเด้อค่ะ แนวทางกับมีเขามีหลุด อ่าสำหรับคลิปต่อไปแอดจะลงรัฐบาลไทย เด่นตัวเดียวงวดที่แล้ว สูตรตัวเดียวได้เลขห้าชนกันสองสูตรมาที่ห้าเน้นๆแอดจะลงเป็นคลิปแรกของรัฐบาลไทยเลย อย่าพลาดเบิ่งคลิปให้จบเด้อค่ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ